สวัสดีครับพบกับผมนะครับ masterpun gamer นะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญ Online Winner นะครับ
Hello my friends
ชมรี่
โอเคนะครับ
ชมพูหนึ่ง
อย่า
โอเค
อย่าลืมเปล่า
ไปสนใจคนละ
โอเคนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวปันเป็นไร
เวลาอะไร
หา
กูไม่นะ โดนแน่เลยอย่างนี้ ไม
ผมหา
โอ้
่
ดีแนะนำชื่อในเกมหน่อยครับ
ไม่ก็ดีคนละตาพอนะ
Hide.io นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Hide.io นะ
ชื่อครับชื่อบอกชื่อหน่อย
ชื่อปันชื่ออะไรปันชื่ออะไร
ก็อยากเล่นเอามาพี่ตาลา
ปั่นไง
วอเตอร์คุงไง
วอเตอร์ผมชื่อวอเตอร์คุงนะครับ คุณจากช่อง Online Winner
วันนี้พี่ฉีดก่อนเข้าห้องสอบกับเมย์นะเข้าจริงปะ
นั่นแหละครับ ชื่อว่าปีโป้จิมปี
เจ เจเจ
ปีโป้ปีโป้
ไป
ปัน
ปีโป้ปีโป้
เป็น
คุณแต่คุณปื้มชื่อ
ไฟเออร์คุง
ไฟเออร์คุงผมชื่อวอเตอร์คุงนะครับ
เรากำลังจะมีช่องแล้ว Dragon Ball Channel
ไหนอะทอยน้ำมันยัง เย็น
ใช่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ไปกด sub ดราก้อนบอล Channel ด้วยนะครับ
ยังไม่ได้ทำ
จะกำลังจะทำนะครับ
ไม่ยอดยอไปกว่าพี่มาก
อีก 10หรือ11วันนะครับ
11 วันไรเราพรุ่งนี้
อุ้ย
นั่นแหละพรุ่งนี้
วันเสาร์อ่ะ
เรารู้เลย อันนี้ไม่เนียน
ปันในไอ
อยาก
เรารู้แล้ว
อาจจะ
เย่พี่แปะปื้ม
เอ้าผมแปะปื้มไม่ใช่เหรอ
พี่แปะ
ไม่ใต้ท้องรถนะ
เอาของในเซเว่นใช่ไหมเอามา
ใต้รถนะ
เอ้าเหรอ
ผมมาแปะใต้ท้องรถ
ใช่ยันบอกว่าวอเตอร์คงได้เจอคุณแล้ว เหมือนจะหลุดอ่ะ
ไอ เราก็งงงเอ๊ะข้างใต้รถมันเป็นอะไร
200 200ตอนนี้มีกี่บาทนะ
โอเคพี่ไม่เสียเน็ตเรา
170นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวใช้เน็ตเพิ่มโหลดเกมแล้วกัน
เยอะ ปืนพี่คำให้ปืนกล ผมให้ปืนกล
มันต้องใช้ เน็ตปะ
ไม่ใช้
ไอ้สัส อะ ทำไมอะ
อะไรอ่ะ
ถ้ากูไม่บอกมันก็ไม่รู้ชื่อเกมอยู่ดี
ใช่
เปล่าก็
พี่เมย์สนใจแต่เกมที่คนอื่นมีแล้วก็จะไปโหลดเล่นตามเขา
นี่พี่
ไม่คิดหาเกมโหลดเองอะ
ไอเกมนั้นพี่เป็นคนหาโหลดเองว่าไงปัน
หาช่วยหาหน่อย ไม่มีปัญญาหา เพราะว่ามันบอกว่าปืนกลน่ะ
ปืนกลเหรอเออ
ไอฟอยชิลเดียวเลย
ผมรู้แล้ว เจอแล้วพี่ปิดเสียง
ไอ้ปา
ปิดเสียงหน่อย ปิดเสียงหน่อย
คนนี้ใช่ไหมที่คุยกับเขาเมื่อวาน
ปิดเสียงหน่อย
ชนะแล้วปัน
อะไรนะไหนอะ
อ้าวพี่หา
เอามา
ใช่ไหม
ใช่แล้วจ้ะ
โอเคนะ
เมื่อวานปื้มเห็นเอาหน้าไหมเขาหน้า
อันนี้
เราจะเป็นการคนที่เฮียนะครับที่อยู่ข้างหน้า เกมมี
เฮ้ยตามหาอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่เมย์กำลังจะมีช่องใช่ไหม
อะไรอ่ะ
โอ้ยเราอยู่คนเดียวพี่
พี่เมธ พี่เมธกำลังจะมีช่องใช่ไหม
อย่าไปกดติดตามเขาเลยครับเขาเป็นคนเลว
เราเข้าไปฟัง
อันนี้ผมพูดจริงๆ
ใช่ใช่เขาเป็นคนเลวมาก
ผมแหละโหลดเกมเกมหนึ่งมา
อะ
แต่ผมไม่พูดชื่อนะเพราะเขาไม่ได้จ่ายให้ผมมารีวิว นั่นแหละแล้วเขาก็มาทำแล้วเขาก็สนใจแล้วเขาก็มาบอก
พี่ใหม่ลองเล่น
มา บอกให้ผมบอกชื่อ แล้วเขาก็ทำ
คือเขานิสัยไม่ดีตรงที่เอาเกมของคนอื่นมาเล่นแบบคือไม่ได้หาเอง
ทั้งที่จะหาเกมเองอะ
เออใช่เขาน่าจะหาเกมเอง
เดี๋ยวบอก
ผมก็ยังหาเกมเองเกมหนึ่งมาเวล
มาเวลเลย
อย่าไปสนใจช่องกากๆนั้นเลยครับไป
มาเวลซูเปอร์ฮีโร่
อ๋อฟิวเจอร์ไฟใช่ปะ
สนใจช่องผมดีกว่า
ไม่ใช่พี่มิ้งหมายถึงช่องปื้มหรือช่องพี่เมธ
ทั้งสองคนแล้วแหละเหี้ย
ไปว่าไม่เอาเสียงเอาไปว่า
บ้า
เอ้ยขอโทษที่พูดคำหยาบคำไม่ใช่ช่องผม
ไปแบบผมสีเหลืองเลยแบบเนี้ย
เอ้ยขอโทษที่พูดไม่พูดคำสุภาพ
มี
เอ้ยพูดคำไม่สุภาพ
พูดคำไม่สุภาพ
นัดมี
แต่แล้วช่องผมเป็นช่องที่พูดแต่คำหยาบคาย เช่นไอไม่เรียบไอคูคา ไอไม่ดีไอเสื้อผ้า
ส่วนช่องพวกเรา
ได้รับโล่เงิน
พูดแต่คำดีๆ
ช่องผมพูดแต่คำหยาบ ไปติดตามช่องผมได้นะ
ก็ไม่เคย
ONLINE WINNER
อย่าลืมช่องผมด้วย
ปันอย่าเดินเข้ามาในนั้น
ดำออกน้ำตาลน้ำตาล
พี่มิ้งอย่าลืมช่องผมด้วย
พูดยังไม่ตั้งชื่อไม่เกี่ยว
เดี๋ยวนายใช้เวลาอัพโหลดคลิปกี่วัน
ฮะ
มีช่องเดียว
ไม่กี่นาทีเอง
ฮะ ไหนเมื่อก่อนบอกว่า2 วันฮะ
พี่แป้ง
อันนั้นเครื่องพ่อ
อ๋อ
อันนี้เครื่องเรา แสง
ของโอเวอร์วอทีวีประมาณ 2-3 วันใช่ไหม
ใช่ เพื่อจะโหลดได้แต่ละ
ปันอย่าแปะเก้าอี้ลอยฟ้าเอาเรื่องของตัวพี่ตัวพี่ตัวพี่
ไอ เนี่ยเหรอ
เออตัวพี่
ไปแล้ว
ทำไมปันไม่สังเกตเครื่องเล่นเกมที่มีสองอันวะ
หมาชื่อโลโก้
ไหนนะ
อะไรนะ
ในห้องเหลืองอ่ะ
เออจริงด้วย
เด็กจิ๋ว
เออทำไมมันมีสองอัน
ผิดอันแล้ว
ปันควาย
โอเค อีกหนึ่งอีก
ช่องนี้ไม่เคยดูแน่
แล้วอีกหนึ่งอันมัน
ทำไมเน็ตเรามันบัก
เฮ้ยแล้วอีกอันหนึ่งคืออะไรอ่ะ
ก็พี่มิ้งไง
ไม่โถถังขยะไง
พอมีครอบครัวครอบครัวนั้นมีสี่
ตรงไหนเนี่ย
ก็ส่งห้องที่พี่อยู่อ่ะ
ในโทรศัพท์
เฮ้ยเดี๋ยวเราหลุดบ่อยมากเลยอะ
อ๋อพี่ขอโทษ
เน็ตเราเป็นอะไรไม่รู้
อะไรอย่าแปะพี่อย่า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 ก่อนแต่ง
10 9
อย่าอย่าปันขอร้อง
8 7
7
ด้วย
อย่าเดี๋ยวพี่บอกให้เพื่อนพี่กดติดตาม
6 5
ไม่แน่ใจว่าจะเคยดู
4
3
3
อย่าปันเชื่อพี่
2 1 bye bye
อะไร
ไปตาย
เห็นไหม
เป็นคนเลวมากกว่า
ผมสีน้ำตาล
เอาอะไร
หน้าตา
จะดีกันตาย
ไป
ให้พี่รอด
แดง
ตึงตึงตึงผมไม่ได้แปะนะ คุณปื้มนะครับตอนนี้คุณปื้มกวนประสาทมากเลยนะครับ นี่นะครับคุณปื้ม
แนะนำอย่าไปกดซับเขาเลยเขากาเกิน เฮ้ยเราจะไม่พูดคำไม่สุภาพเราพูดแต่คำหยาบ เช่นไอไม่เรียบ
โอ้ย
โอ้ย
หาตลอดเลยอ่ะ
พี่ปิงก็เอาแต่คำหยาบปันไม่ได้แต่หาเราก็เอาแต่หลุดคืออะไร
ได้ 200 บาทแล้ว แป๊บนึงหนูจะดูใน
แล้วพี่ปิงก็มาห้ามไม่ให้กดรับช่องเราเฉยเลย พี่เวกันนิสัยไม่ดี
ปรากฏว่าไปว่ามาถูกพากดปื้มเข้าใจเอ้ยไอเอ
แล้วก็จะหลุด
พอสติมาปุ๊บ
เอาพี่ใหม่ดี
เฮ้ยอ้าวหลุด
พี่
คุณ
มิงถ้าเกิดพี่มิงบอกว่าช่องมึงแย่พี่มิงก็อย่ามากดติดตาม
เออไม่กดแน่นอน
ไอ้นิสัยไม่ดีเลย
ไอ้นิสัย
ก็ปื้มอย่าทำลายช่องคนอื่นสิ
ทำไมพี่มิงไม่โหลดมาครับอยากรู้แต่บอกว่าจะจอยกันนี่
มัน
ถามว่าทำไมผมไม่โหลดหรอผมเป็นคนดีเกินไป
ผมเห็นอะไรข้างบนข้างบนมันขยับขยับ พี่เป่า
ใช่
ไหนเนี่ย เหลือไอ้ข้อมูลตรงนี้พี่เป่า
บนท้องฟ้านั่นแหละพี่เอง
ไหนเนี่ย
ไหนบนไหนบนไหน
ไอ้เนี่ยเหรอ ไอ้เป้าเนี่ยเหรอนี่เหรอ
พี่เอง
ผมไปหาว่า
พี่เนียนปะล่ะ
ไม่เนียน
ปื้มปื้มเป็นคนแรก
หลุด
เย่ปื้มหลุด
หลุดประมาณ3 กว่ารอบวะเนี่ยเน็ตโคตรอ่อนเลยอะ
โอ้โห ปื้ม
นี่พี่ไปเปลี่ยนสีตัวชื่อให้มันดู
สิบ ตื้อดื้อ ยัง
แม่ เอาก็พูดในใจเลย
รู้จะเอาไหนไม่ต้อง
พี่มิงด่าช่องพี่เมธว่ามันเป็นช่องที่ห่วยแตกมาก
ที่แกผม
พี่มิงเราช่องพลอยอะห่วยแตกไหม
ไม่ได้พูดสักคำเลยนะ
ถ้าวันนี้
เออห่วยแตกห่วยแตกใช่ไหม เหยียบเหยียบเหยียบเลยโอ้
ปีโป้จัมโบ้ ไอปีโป้จิ้ม
เอ้ยทำไมมันมีสองอัน
ปีโป้จิ้ม
นั่นไง
จิ้มขี้
ปื้มได้เล่นแล้วเหรออ๋อ
เราบินดูอยู่
มันอยู่ไหนอีกสองอัน
โอ้พี่บินได้อยู่ ปัญญา
มันไม่เนียนเลยนะปาน
ไหนเว้ย
บอกให้ ใกล้ๆห้องเริ่มที่เป็นปืนกล ไม่ใช่ละมันอยู่ใกล้ๆห้องเริ่มใกล้ๆปืนกล
โอ้โห
มั่วก้อนหิน ก้อนหินนั่นแหละปัน
ตื้อคน
แล้วก็เหลือปีโป้จัมโบ้คือคุณพี่มิง
ปีโป้จิ้มขี้
ตื้อ
ทำไมเธอจะเป็นปีโป้จัมโบ้อะ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1พี่ให้แปะไหม
ดำดำดำ
ขอเวลาให้มัน4-5ก่อน
โอเค
ปานจะเล่นเลย
ปันไปทางอื่นเดี๋ยวมันสังเกตเดี๋ยวมันสังเกต
โอเคนะครับ
คุณปีโป้จิ้มขี้
โอเคนะครับ ตอนนี้คุณปีโป้นะครับถูกคุณอะไรเนี่ย
ปีโป้โอปีโป้
เออ
R5
อา
R5
วาห้าปะ
R5 นะครับแปะนะครับ
อา ห้า
โอเค
อาฮูอะไรอะ
ใช่
มือบ้านขอหาดิ
เอาน้ำตาล
หา หาหาหา
หรือไม่ก็ซ่อนถ้าหนูสงสัย
หาหาหา
ไม่เคยเลย
หา โอ้โหต้นแม่
ทีมลายปันเราคานฮะโซ่นว่ะ
ต้น
เรารู้
มีปัวจริงขี้หาอีก
ปีโป้จิ้มพี่ปีโป้ปีโป้ปีโป้
ไม่ใช่โปเกมอนพี่
มันไม่ใช่โปเกมอนนะ
นี่คือโปเกมอนปีโป้ปีโป้
โปเกมอนปีโป้มีด้วยเหรอ
มีดิ มีในความฝัน
โอ้เราว่าเราไอ้นี่ละซวยแล้ว เครื่องซักผ้าจะไปซ่อนที่ไหน
นี่ปันรู้พี่สามารถทำแบบนี้ได้แหละ นี่
ขอให้ข้าหนึ่งสองอัน
โอ้
มีให้ชื่อหลายๆคน
หลุดอีกแล้ว
นี่ยังไม่มีชื่อหลายๆคน ปื้มยังไม่มีชื่อหลายๆคนแล้วแหละอ้าวเชี่ย
หลุดอีกแล้วอ่ะ
ข้าวไก่คารา
โอ้โดนเบียด
อะไรวะ
ผมจะเนียนไหม
อย่างนี้ถึงไม่ได้เล่น Hide.io
ถูกทำไมข้ามไปเลย
รำคาญมากเลยอ่ะ
กุ้งอบอะไรเป็นเส้นๆ
กุ้งหอยปูปลาอบไก่
กุ้งอะไรเป็นเส้น
ไม่
หมูเส้น ซาปา
โอเค
แม่งไม่แปลกกันสักคน
นี่คือเคเนียนแล้ว
แล้วว่าปันไม่น่าเนียนนะ
แล้วปื้มอยู่ไหนอะ
หลุดข้าว
พี่ว่าปันไม่เนียนเลยพี่เห็นแล้ว
ปัน
อะไรที่
แต่พี่ไม่แปะ
ปัน ปัน
หนังสือเหรอ
อ๋อใช่ไม่ใช่หนังสือ
ข้าวชูชีปลา
ปัน
เป็นไรอะ
หลุดสิครับ
ปันเป็นต้นไม้ตัวเล็กๆ
ไม่ใช่
ข้าวกะเพรา
ไม่ใช่
ปันเป็นต้นไม้สีฟ้าฟ้า
ก้าวบอกว่าไม่ใช่เหรอปัน
ปันเป็นต้นไม้ที่อยู่ในกระถางสีฟ้าฟ้าที่ซ่อนอยู่บนเครื่องใดเครื่อง
อันจริงๆผมไม่ใช่นะเนี่ย
อ้าวไม่บอกโอวันติ
หนึ่ง
อันจริงๆผมไม่ใช่นะ
เราไป
ติดตามชีวิตพี่มิง
ทำไมสองคนนี้ไม่เคย
พี่บอย
เฮ้ย
หลุดกัน
ชอบ
เฮ้ย
เลยอ่ะ
โอ้ไม่ใช่
ทำไมสองคนนี้ไม่หลุดกันเลยอ่ะ
ไม่ใช่
ทำไมคืออะไรแน่วะ
ทำไมมีแต่เราหลุดคนเดียวอ่ะ
ผัดอะไรผัด
อ๋อรู้สึกอะไรแบบ
ผัดกะเพราหมู
แปลกๆนี
ไก่เอ้ย
่
ใช่
ดีเพตรงนี้เลย
เห็นอะไรแยกๆ
เปาช็อกโกแลต
เฮ้ยโอ้ยแบบโห
อะไร เปาช็อกโกแลตอะไร
มาเลย
ลาวา
นี่คือการรู้นะครับนี่คือการทำโทษสำหรับคนซ่อนไม่เนียน
จะบอกว่าพี่มิงนี่หาแบบหาโคตรเก่งอ่ะ
โอ้ผมไม่ชอบ ใช่ใช่ใช่
คือคนที่ซ่อนนะ
พี่คือนักวิ่งมาราธอน
แล้ว
แต่นี่ครับไม่เนียนเลยครับ
พี่เป็นนักวิ่งมาราธอนอยู่
ปีโป้คิด เฮ้ยพี่เมฆปิดเสียงเกม
มาม่าที่
พี่ปิดแล้ว
เลยอ่ะ
พี่กำลังออกกำลังกายอยู่อย่ายุ่งกับพี่
มาม่าที่เป็นธรรมดา
เราจะติดตามชีวิตพี่มิง
โอ้โห
โอ้โห
พี่มิงไม่เห็นเหรอเนี่ยโคตรไม่
ใช่
อ้าวเฮ้ย
เนียนเลย
มา
ไม่
ม่ามา
ได้ เลยนี่นะ
ม่า
เสียเวลา
เปิดเสียงเกมพี่มันหลุด หมูอะไร
เวลาหมดแล้วเหรอ
อะไร หมูเส้นอะไร
60 นาที
เส้นอะไรที่เขาทำเก็บ
ทำไมเวลาเราเป็นศูนย์วะ
โถขี้มีไหม
เส้น
โอ้
นี่ตรงนี้ไง
อะไร
ยังมี
เฮ้ย
ที่อะไรอยู่ในห้องน้ำอ่ะเล่าก่อนเล่า
นั่นอะอะไรอะ เส้น
โมชา
ฟ็อกแมนเนี่ย
เนี่ยฟอกแมน
ขนมอะไรที่ช็อกโกแลตอะ
พี่ออกจะหาเรื่องเองพี่ออกกำลังกายอยู่
ทอดคิวอะไรอะ
ดีสัก
โอ้โห
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปตัดเอาไปตัดแล้วเลย
อ๋อเคยกินแม่เอเล่นที่มันอร่อยที่มันเป็นคล้ายๆคุกกี้
อ๋อมาแล้ว เฮ้ยมัน
ปัน
แต่
จะหลุด
ถ้าคลิป1 นาทีอ่ะโหลดเป็นมันอัพโหลดลง
ยี่ห้อโอริโอครีมอะไร
YouTube 1 ชั่วโมงเลยนะ
ไอ้ที่
เฮ้ยปันทีมอะไร
ซ่อน
มีใครหามั่ง
ไม่มี
ไม่มี
โอเคซ่อนหมดเลยเจอแล้ว
จะไปซ่อนที่ไหนกัน
เป็นถาดอาหาร
เป็นสร้อยคอทองคำ
เหมือนพี่มิงจะเป็นตู้เกม เพราะตอนนั้นเหมือนเดินผ่านกับพี่มิงอยู่
เออพี่เริ่มผ่านปื้ม
ไม่เล่นกันแบบจนกว่าจะถึงด่าน
เอ้าปื้มสวัสดี สวัสดีเราอยู่นี่ไง
ของพลอย
โอ้โหปื้มไม่เนียนอ่ะ
แม่บอกนะปิด
ปื้มไม่ไปแอบด้วยไหมปื้มมาแอบตรงเราดิ
ทีมใหม่ไม่เอา
เล่นอะไรกันวะเนี่ย
ดูที่ซ่อนของเราให้ดี
ไหนอ่ะ
ต้องมาตรงไหนวะ
หน้าห้องเริ่มเลยพี่มิง
ตรงหน้าห้อง
พวกมึงอยู่ไหนกันวะเนี่ย
เฮ้ยปื้มพี่แม่เล่นด้วยปะเนี่ย
หน้าห้องเริ่ม
หน้าห้องเริ่ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปเอ้า โดน
ไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยเอานั่นไง
ไม่โดน
เฮ้ยไป ปื้มออกกัน
พี่เนียนเชื่อปะ
เนียนดิ พี่มิงอะทั้งเก่งหาทั้งโซ่ไง
เดี๋ยว เราเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูลาดรางให้เอง รับรองปื้มน่าจะตายนะแต่ว่า
บอกเลยใน single mode อะ คนหาจะไม่ค่อยจะหาไม่ค่อยเก่งอะไร
เพราะว่า
นี่
มันมีเลเวล1 2ตัวที่เป็นนายกับยูเซอร์
เอ้ยมันไปเลย เข้า
ปีโป้จิ้มขี้เนียนจังเลย
คงจะไม่มีใครเห็นพี่หรอกใช่ไหม
ปีโป้ที่
มีอยู่
ไม่รู้อ่ะ
เห็นเลยคนหาไงไอ้คนซ่อนไง
เออแต่แบบนี้พุ่งก็เคยโซ่นะ
ไม่มีคนหาผมเจอหรอก
พี่ว่ามันไม่เนียนอ่ะสีทองกับสี
แบบนี้ แบบนี้พุ่งก็เคยโซ่นะพี่มิ้งกับปันเดินผ่านไป
ปื้มตายหา
บุ๊บ
เฉย
ปื้มตายหา
ตาย
จะ
<laughs>
ไม่มีชื่อแล้ว
ไอหก
ไอ้หกหก
เอ้ยมีมอเตอร์ไซค์จมดินเลยขอแว่นก่อนแม่แม่แหมนแม่แหมนแม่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 
ไม่ไหวชื่อว่าอะไร
พี่เกลียนไหม
อะไร
พี่จะออกมาวิ่งเกลียนไหม
หนู
เอารถตาย
300 ms
ปันออกไปได้ปันเอาของเล็ก
เฮ้ยแต่บึ้มเคยนะบึ้มไปวิ่งมาราธอนประมาณ5 รอบแบบไม่มีใครแปะ
เขียนมาเลย
เฮ้ย
จริง
single mode เหรอ
ใช่ single mode
ปันออกไปวิ่งเลยวิ่งโชเท่
เออปันวิ่งวิ่ง
ไอ้ทุกปีตื้อตื้อตื้อ
ไม่ใช่
แน่ใจใช่ไหม19 ไปถึงไอเอ็มทุกปี
เอาเลย ไอแอมดู
วิ่งมาซ่อนข้างบนหัวพี่
ดูดิมันไม่แปลกกันด้วย
อันนี้
กระโดดขึ้นมาบนหัวพี่อ่ะ
เอาเลย
เดี๋ยวขอให้คุณออกไปก่อน
ยังไม่ก็เอาเลยปันเอาเลยเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
ปันกดกระโดดค้างอ่ะแล้วมันจะลอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดดแม่งเลยปันเดี๋ยวก็ตาย
เออไอ้ปันเร็ว
เฮ้ยทำไมปันกระโดดขึ้นไปแบบนั้นน่ะ
เฮ้ยทำไมค้างวะ
ปันกระโดดขึ้นไปอย่างนี้เลยปล่อยแล้วก็เลื่อนเลยปล่อยแล้วเลื่อนเลย
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเขาหาผมเจอให้ไอ้คนนี้ออกไปก่อนเฮ้ย โอ้โหสองคนเนี่ย
โอ๊ย
มันไม่สังเกตข้างบนเลยแหละ
ไอ้ปัน แคสมาให้กับได้ไหม โอเคไอ้โอ
เอ้ย
ปันก็กำลังอัดคลิปอยู่
โอเคนะฮะสำหรับโอ้โห16 นาทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายฝากกดซับด้วย
ปันจะไปเล่นไหนครับแล้วเหรอ
ช่อง วินเนอร์อะไร
ปันมาครับนะ
อะไรวินเนอร์วิน
พี่ตัดต่อเป็นให้พี่ตัดส่งให้ไหม
โอเคนะครับบ๊ายบาย